สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกวันนี้กะมาบอกกันเนี่ยละพี่น้อง สวัสดี อัน bye bye พี่น้อง bye bye <laughs> เสียงแหบเสียงแหบ bye bye วันพุธเนาะพี่น้องวันนี้แต่อากาศบ่ค่อยดีปานใดได้มื้อนี้อันมื้อเช้านี้ <coughs> ช่วงเช้าฝนตกพี่น้องเสียง <coughs> เสียงแหบ มื้อเช้านี่ฝนตกตกอันตะเช้าเนาะตะเช้าก็ประมาณ แปดเก้าโมงนะตกลิ่นๆนะพี่น้องวันนี้ก็ก็ไปอันแต่ว่าพยากรณ์อากาศเขาว่า มันสิแดดออกนะพี่น้องแดดออกประมาณชั่วโมงซึ่งสองชั่วโมงนะเขาก็เลยเขาก็เลยไปนะพี่น้องแต่ว่าคนที่มาขายกะ กะมีอยู่หังบ่หลายปานใดพี่น้องมีอยู่แต่บ่หลาย <coughs> มีถ้าสมมติว่าแดดออกนี่คนสิออกมาขายหลายอยู่แต่ว่ามันแดดบ่ค่อยออกมันก็เลยบ่ค่อยหลายเนาะแต่ว่าข้อยก็ อ่าแต่ของมันนิดๆหน่อยๆพี่น้องหาของยากยากมื้อนี้ มีมีอย่างอื่นอยู่แล้วพี่น้องมีพวกอัน record พวกอันอย่างอื่นอยู่แต่ว่าข้อยซื้อบ่เป็นนะพอน้องเจสสิก้าเราก็ขาย record นำได้เดี๋ยวนี้แต่ว่าข้อยข้อยซื้อบ่เป็นพี่น้อง อันข้อยก็เลยได้มาแต่ม้วนม้วนมันง่ายๆนะพี่น้องม้วนมัน อันข้อยฮู้ว่าซั่นซะพี่น้องข้อยซื้ออัน จิ๊กซอว์มา ปอนด์หนึ่งพี่น้อง จิ๊กซอว์ก็ต้องเป็นยี่ห้อนะนี่นำได้พี่น้องยี่ห้ออื่นเขาก็บ่ซื้อข้อยสิซื้อเฉพาะยี่ห้อนี้เนาะ ข้อยซื้อมาปอนด์หนึ่งพี่น้อง หนึ่งปอนด์แต่ว่ามันก็ลุงลิงแน่ล่ะไอ้ แต่ก็ต้องซื้อเป็นไม้ๆแนวแนวนี้นำพี่น้อง ต้องซื้อแบบนี้เนาะหนึ่งปอนด์แล้วอาจจะไปขายห้าหกปอนด์แล้วแต่ข้อยบ่ฮู้เนาะบัดนี้ข้อยก็ไปซื้ออัน costume บ่เขาเอิ้นพี่น้อง ใส่ทองเนาะตัวนี้ ทองยี่ห้อโมเนตพี่น้องผู้ผู้ใดเคยได้ยินบ่ยี่ห้อโมเนต เป็นอัน costume เนาะใส่งามๆเนาะไอ้เป็นยี่ห้อยี่ห้อหนึ่งเนาะ วันนี้ก็ก็ซื้ออันอิมบ่ Lincolnshire Steam อันอัน อิหยังล่ะ Railway นะพี่น้องอันรถไฟ มันเป็นป้ายอีหยังผู้ข้อยเห็นมันแปลกดีข้อยก็เลยซื้อมาพี่น้อง เขาว่าอันละห้าปอนด์ข้อยก็เลยโอ้ อันจักสิซื้อหยังนะพี่น้องมันบ่มีแนวซื้อแฮง ข้อยก็เลยไปซื้ออันนี้มาเนาะ อันแล้วว่าเราสิขายอันละสิบห้าปอนด์พี่น้อง อันนี้เขาซื้อมาอันสองอันนี้ เขาว่าอันละห้าปอนด์เขาไปต่อเขาแปดปอนด์นะเขาไปต่อเขาเจ็ดปอนด์เขาก็เลยให้ข้อยแปดปอนด์ อัน กะสิ เพราะว่าอันวัน ก็เวลาเขาไปซื้อของนี่พ่อน้องเจสสิก้าเราสิโทรโทรมาถามนะว่าได้หยังแหน่สิเนาะเขาก็เลยบอกเราไปเนาะบัดนี้ก็ได้แหวนเงินพี่น้อง อันนี้เป็นหินอีหยังบ่นี่สีเขียวๆพี่น้องอันแหวนเงินเนาะตัวนี้ ก็ซื้อมาวงละห้าปอนด์พุ่นนี่นี่ เราก็สิไปขายจักบาทละบ่จัก อันนี้ก็ คือกันพี่น้องวงละวง อันตัวนี้ก็ห้าปอนด์แล้วว่าโอ้ อัน ขายแพงมีใหญ่ <laughs> ถ้าเป็นอีกคนนึงเราสิขายบ่แพงปานใดเด้พี่น้อง อัน แล้วว่าเราบ่เห็น Hallmark แล้วว่า Hallmark มันก็สิเสี่ยงๆอยู่ทางไหนนะพี่น้อง อัน อันวงละห้าปอนด์เนาะสิบปอนด์ตัวนี้ข้อยซื้อของนั่นเบิดหกสิบกว่าปอนด์หกสิบเท่าใดเบิ่ง หกสิบเก้าพี่น้องทั้งค่ารถค่ารถทั้งค่ารถ ค่ารถอันแล้วก็ค่าเขาเขาไปซื้อนั่นหกปอนด์ค่ารถนั่นหกปอนด์เป็นสิบสองปอนด์พี่น้องลงทุน <laughs> แล้วก็ค่าย่างอีกเนาะบัดนี้ก็ไปได้อันนาฬิกาสคอนด้าบ่สคอนด้าสคอนด้าอันนี้อัน ข้อยซื้อมาอัน กับอันสร้อยเงินอันหนึ่งแปดปอนด์พี่น้อง ตัวนี้กับสร้อยเงินอันหนึ่งแปดปอนด์บัดนี้ก็ได้หิน หินอิหยังบ่นี่เป็นหินอันแม่น้ำนะพี่น้องมันมันสิมีอัน ขี้ไคลน้ำอยู่นี่นำพี่น้อง ขี้ไคลน้ำขี้ไคลหยังเนาะ โอ้ยมื้อนี้ไปหาของหยางแห้งมื้อนี้ก็เลยแหวนคอจูมาอันหนึ่ง หนึ่งปอนด์บ่แล้วก็ค่อยไปซื้ออัน ค่อยไปซื้ออัน ไปซื้อเงินพี่น้อง เงินตัวนี้อัน มันอยู่ในกล่องเขานะพี่น้องเขาก็ไปเลือกเบิ่งเห็นทีละอันสองอันเนาะก็ไปซื้ออันตัวหูเงินมาอันหนึ่ง หูตัวเฉพาะเฉพาะอัน เฉพาะไอ้เงินนี่เขาเอาไปชั่งกิโลเนาะได้ประมาณหกสิบกรัมพี่น้องก็ประมาณ กรัมละกรัมละปอนด์สบายพี่น้องก็ประมาณได้หกหกสิบปอนด์นี่ล่ะตัวนี้ ก็ซื้อมาประมาณ เท่าไหร่ล่ะประมาณยี่สิบ สามสิบ แต่เครื่องตัวเครื่องอ่ะล่ะพี่น้องแต่ประมาณเครื่องตัวเครื่องเนาะก็สิเป็นต่างหูเงิน แล้วก็สิเป็นสร้อยสร้อยเงินนะสิเนาะพี่น้องสร้อยเงิน ก็ซื้อมาหลายๆรวมๆกันน่ะนะพี่น้องตีประมาณ อันสามสิบปอนด์นี่ล่ะ แต่ว่ามันหังมีแต่แบบว่าอัน มีแต่ห่างนะพี่น้อง เข้าใจบ่ว่ามีแต่ห่าง <laughs> ก็คล้ายว่ามีแต่ตัวมันอันชำรุดน่ะนะพี่น้องมีแต่ตัวมันชำรุดชำหยังสิเนาะ มันก็สิอันได้รวมๆกันนี่ล่ะพี่น้องตัวสร้อยก็สร้อยตัวขาดก็มีตัวบ่ขาดก็มีนะเขาเอารวมๆกันน่ะนะเรา เราเลือกมาแล้วเรามามาขายเนาะพ่อใหญ่เนาะเขาก็ซื้อนี่ล่ะ ได้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องทองอะบ่ได้หายากแฮงซุมื้อนี้ทอง ข้อยก็ได้มาอันนึงอยู่ดอกอันนี้แต่ว่าบ่แน่ใจว่ามันทองบ่ทอง แต่ข้อยก็คิดว่ามันขอให้มันทอง <laughs> ขอให้มันทองแล้วกันเนาะกะ ได้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องก็วันเสาร์อาทิตย์กะ วันอาทิตย์เขาก็ไปขายของอยู่ข้อยก็ได้น้ำหอมมาสอง สองอันสองขวดบ่แม่นสองขวดมันเป็นสองกล่องอะนะพี่น้องแบบ brand new น่ะเป็นใหม่ๆเลยเขาซื้อมาอันละ อันละห้าห้าปอนด์เพราะว่าข้อยซื้อมาแล้วเขาก็เอาลงขายเลยเนาะข้อยซื้อมาอันละห้าปอนด์อีกอันหนึงข้อยขายไปละ Jimmy Choo เนาะห้าปอนด์ข้อยขายไปยี่สิบปอนด์แล้วก็เหลืออีกอัน อ่า Jasper บ่ Jasper อันกล่องหนึ่งเนาะมันเป็นกล่องมันเป็นอันนั้นโลชั่นแล้วก็เป็นน้ำหอมเนาะกล่องหนึ่งก็ห้าปอนด์ก็ยังยังบ่ได้ขายอยู่หั่นแล้วข้อยก็ไปซื้ออัน Chanel บ่ Chanel อ่าเป็นกระเป๋าพี่น้องกระเป๋า Chanel เขาว่าโอ้มันคือ มันคือนะเขาบ่เคยเขาบ่เคยมีของแบบ ยี่ห้อนี้นะยี่ห้อ Chanel Gucci หยังซี้เขาบ่เคย เขาบ่ได้เคยได้สัมผัสนะพี่น้องเขาก็เลยบ่รู้ว่า ของแท้มันเป็นแบบใดของปลอมมันเป็นแบบใดข้อยก็ข้อยก็บ่จักอะนะพี่น้องข้อยก็เลยบ่แน่ใจแต่ว่าอันเขาไปซื้อมานั่นสี่ปอนด์พี่น้อง พอน้องเจสสิก้าเลาตั้งขายอยู่ร้านน่ะยี่สิบปอนด์ แต่ว่ามันเป็นกระเป๋าน้อยๆดอกพี่น้องกระเป๋าน้อยๆแบบรูดอะนะรูดสายมัน แต่ว่าข้างในน่ะมันเป็นผ้ากำมะหยี่แบบดีเลยเดะ ข้อยก็บ่แน่ใจนะว่ามันมันมันแท้บ่แต่ว่าอัน คุณภาพหรือว่าคุณภาพของของหนังหรือว่าของอัน อันผ้ากำมะหยี่น่ะมันแบบว่า smooth มันลื่นน่ะนะ แต่ว่าก็บ่แน่กันอาจจะเป็นก๊อบปี้เกรด A ก็ได้จั่งซี้เนาะข้อยก็เลยอัน อันพ่อน้องเจสสิก้าเลาก็ขายเอาตั้งขายคราวเดียวนี่พี่น้องคราวเดียวหนึ่งแล้วก็ อ่าก็มีคนมาถามเลาก็ต่อนะพี่น้องตั้งไว้ ตั้งไว้ยี่สิบปอนด์แล้วมาต่อว่าอันสิบปอนด์ได้บ่สิซื้อไปให้หลานเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ ข้อยก็เลยว่าโอ้ซื้อมาสี่ปอนด์ขายได้สิบปอนด์เอาโลดน่ะนะข้อยก็เลยขายสิบปอนด์ตัวนั้นก็ออกไปเนาะ วันอาทิตย์ก็บ่ได้ของหลายเดะพี่น้องวันอาทิตย์แต่ว่าข้อยก็ได้มา ข้อยได้อันหยังเนาะข้อยได้ <coughs> ข้อยได้สร้อยสร้อยสร้อยทองห้างอะนะพี่น้อง คล้ายๆว่ามันเป็นแบบ เดี๋ยวสิให้เบิ่งพี่น้อง ใครอยู่อันแม่ใหญ่น่ะเลาไปเบิ่งก่อนข้อยพี่น้องเลาไปเบิ่งก่อนข้อยบัดนี้อั่นเลาเพิ่นเลาเพิ่นวางไว้เลาคงคงสิคิดว่ามันเป็นเงินน่ะนะพี่น้องมันสิเป็นลักษณะแบบเดียวกันเลยแบบแบบนี้พี่น้องห้างแบบนี้บ่มีตะขอนะพี่น้องแล้วข้อยก็ เลาก็วางไว้ข้อยก็ฟ้าวหยิบปั๊บโลดนะข้อยก็เพราะว่าแนมเบิ่งเงินกับทองมันสิบ่คือกันดอกพี่น้องคันสมมุติว่าเป็นทองคำขาวเนี่ยมันสิแบบ มันสิใสนะพี่น้องคือกันกับ คือกันกับแบบว่าแต่ว่า เงินลางเทื่อมันก็ใสคือกันนะพี่น้องมันสิสีออกใสๆเนาะคือจั่งซี้นี่พี่น้อง อันนี้ก็ทองคำขาวกันมันก็สิออกใสๆ มันสิออกใสๆแต่ว่าเงินนี่มันสิออกหม่นๆ ขาวหม่นๆน่ะนะพี่น้อง มันสิขาวคนละขาวว่าซั่นซะบอกง่ายๆขาวคนละขาวแต่ว่ามันเป็น มันเป็นทองเนาะต้องก็ได้มาเออก็ถือว่าโชคดีอยู่เนาะวันวันอาทิตย์ก็ถือว่าโชคดีอยู่แต่ว่าช่วงนี้ก็ คือเว้าสู่ฟังล่ะพี่น้องอากาศมันบ่ค่อยดีคนก็บ่ค่อยออกมาหลายจังซี้นะ ก็เลยอั่นได้ส่ำนิดส่ำหน่อยก็ก็ ถูๆไถๆไปซ้ำหน้าร้อนหน้าร้อนจังซี้เนาะพี่น้องเอาล่ะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะทั้งเสียงแหบเสียงแห้งเนาะเจอกันคลิปหน้ามีหยังดีๆสวยๆงามๆสิมาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ